แชร์เทคนิคทำฟองนมแบบง่ายๆเลยค่ะ ก็ข้อแรกเลยนะคะ นั่นก็คือนมสดที่เราจะทำฟองนมอะค่ะ ควรจะเป็นนมที่แช่เย็นนะคะ แช่เย็นจัดๆยิ่งดีค่ะ ถ้าจะให้ดีนะคะ pitcher แช่เย็นด้วยก็จะดีมากๆค่ะ ข้อสองค่ะ นั่นก็คือปริมาณนมที่เราใช้นะคะ นมที่เราใช้พี่เนตจะใส่มาอยู่แค่ประมาณที่หนึ่งส่วนสามถึงหนึ่งส่วนสองเท่านั้นนะคะ pitcher ของเราเนี่ยเป็นขนาด สามร้อยมิลลิลิตร นะคะ นั่นหมายความว่าเราก็จะใส่อยู่ที่แค่ประมาณ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่านั้นนะคะ ข้อสามค่ะ เวลาที่เราจะวางก้าน steam นมนะคะ พี่เน่จะแบ่งเขาเนี่ยค่ะ หน้า pitcher ตรงเนี้ยนะคะ แบ่งออกเป็นสามส่วนนะคะ ตัวหัวก้าน steam นมนะคะ จะวางอยู่ในตำแหน่งเส้นนิ้วเนี่ยค่ะ แต่ต้องไม่ติดกับ pitcher นะคะ เน่วางลงมาแบบนี้นะคะ จ่อลงมาตรงๆแบบนี้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราจะเอียงเนี่ยค่ะ ก็คือเอียงไปให้ตัวก้าน steam นมของเราเนี่ยอยู่ในเส้นนิ้วเห็นไหมคะ แล้วก็ข้อสี่นะคะ ก็คือความลึกของหัวก้าน steam นมนะคะ นั่นก็คือปลายก้าน steam นมตรงนี้ค่ะ ไม่วางลึกหรือไม่วางตื้นเกินไปนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ เวลาที่เราทำฟองนมเนี่ยค่ะ อุณหภูมิที่เหมาะสมในการทำฟองนมนะคะ ก็คือจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงหกสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ นั่นก็คือเป็นช่วงที่นมเนี่ยจะมีความหวานนะคะ เปลี่ยนแลคโตสมาเป็นน้ำตาลนะคะ จะอร่อยมากค่ะจะหอม
Wow.
จะหวานนะคะ